ลงแล้วค่ะสำหรับการแสดงของน้องป สองทับสามนะคะ
บัสลบพบคนนี้แต่บอแม่นคนนี้นะครับ
ค่ะแบบนี้แหละแต่บอแมนคนนี้นะคะแล้วแต่คุณจะเข้าใจนะ
เริ่มงงแล้วใช่ไหมครับ
อ้าวทำไมได้หลายใบจังเลยเอาแบ่งเพื่อนด้วยสิลูกเออแบ่งกัน
โอ้ยปวดเหี่ยวเฮ็ดจังไดเนาะ
มาสองรอบได้สี่ใบแล้ว
กลับไปโดนดูเลยครูส้มบอกว่าแบ่งกัน
โอ้ยบ่แนวมาเลยพิธีกรก็ได้
ค่ะต่อไปค่ะตามที่ได้สัญญาคุณครูนุกูลคุณคุณครูจะต้องเชิญพ่อและแม่ของผ้าห่มออกมาแล้วนะคะตอนนี้ในในระหว่างที่
แป้งแป้ง แป้ง
ครับ
น้อง
ครับเพื่อเป็นการการันตีว่าเราไม่ได้โกหกเหมือนรอบที่แล้วครับเดี๋ยวผมเอาตัวอย่างมาให้ดูครับ
จัดแถว
เดี๋ยวกูบ่ทายซะเลย แป้ง แป้ง ไปบอกนายเตะทวงเวลาเนี่ย
ค่ะและผู้ที่จะมา จับรางวัลในครั้งนี้นะคะก็คือ ผู้ที่ได้ ให้ความอนุเคราะห์ผ้าห่มทั้งสี่ผืนนี้มาและอีกหนึ่งผืนที่เป็นน้องของผ้าห่มนะคะนั่นก็คือขอเรียนเชิญค่ะคุณชัยรัตน์แก้วเขียวนะคะผู้บริจาคผ้าห่มนวมสี่ผืนนะคะขอเรียนเชิญบนเวทีค่ะเพื่อจับรางวัลให้กับแขกท่านผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานในวันนี้ค่ะ
เมื่อเมื่อสักครู่รอบที่แล้วนะครับที่ลงไปมีท่านผู้ปกครองนะครับที่ได้รับรางวัลแล้ว เดินถือลงไปบอกว่างงๆว่าเอ๊ะมันผ้าห่มรวมยังไงนะครับเมื่อสักครู่นี้มันเป็นลูกมันเฉยๆนะครับอันนี้ออกมาของแท้นะครับ
ค่ะตอนนี้เราเอาพ่อและแม่ผ้าห่มมาแล้วนะคะห้าผืนด้วยกันค่ะรางวัลที่หนึ่งเลยค่ะคุณครูนุกูล
เดี๋ยวรอรอแขกท่านผู้มีเกียรติที่จะมามอบรางวัลนะครับ
เอา นึกนึกว่ายืนอยู่ตรงฝั่งนั้นมาแล้วนะคะขอเสียงปรบมือดังๆนะคะให้กับท่านผู้มีอุปการะคุณนะคะ
สี่พื้นนะครับ
ห้าผืนกับอยู่ตรงตรงนั้นไงคะ
อ๋อพื้นเล็กด้วย
ค่ะผืนเล็กด้วยเดี๋ยวค่ะอย่าเพิ่งพูด อันนี้สี่ผืนนี้คือสี่ผืนที่วางอยู่บนเวทีอ่ะนะคะ เดี๋ยวใครได้ผืนเล็กผืนนั้นไปจะ เดี๋ยวจะบ่นนะคะเพราะฉะนั้นเอาสี่ผืนที่วางอยู่บนเวทีก่อนแล้วค่อยผืนสุดท้ายนะคะ
ครับ และผืนแรกที่จะออกในวันนี้นะครับสำหรับผ้าห่มใหญ่นะครับผ้าห่มนวมจริงๆนะครับ โต๊ะ หมายเลข สุดท้ายครับมีคนนั่งไหมครับ อยู่ฝั่งโน้นมีคนนั่งไหมครับผมมองไปไม่เห็นเลย โต๊ะหมายเลขสี่สิบโอ้ขออภัยครับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ครับ เพิ่นเมื่อก่อนล่ะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่กลับก่อนแล้วน่าเสียดายมากนะครับแต่ก็ดีใจสำหรับท่านผู้มีเกียรติที่ยังอยู่นะครับ
ค่ะ
มีไหมครับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ครับ มีไหมครับเก้าอี้ที่แปดครับ มีไหมครับมีแล้วยกมือด้วยครับผมนับหนึ่งครับ มาไหมครับ
มาไหมคะช่วยดูช่วยกันด้วยนะคะเดี๋ยวสปอตไลท์จะได้ฉายไปที่
ถ้ายังอยู่ยกมือแล้วก็วิ่งด้วยนะครับยกมือสองข้างวิ่งนะครับ
ท่านนะคะ
นับสองครับ ถ้าถึงสามนี้สละสิทธิ์นะครับ ท่านผู้โชคดีท่านต่อไปจะได้รับเลยทันที ไม่มีนะครับนับสามครับหมดสิทธิ์ครับ
ค่ะ เก็บเลยนะคะค่ะเพราะฉะนั้นพื้นที่หนึ่งครั้งที่สองนะคะพื้นที่หนึ่งครั้งที่สองโต๊ะที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าค่ะ อยู่ไหมคะ
หนึ่งร้อยสามสิบเก้าใกล้เคียงกันครับยังอยู่ไหมครับ
โต๊ะที่ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าดิฉันก็ไม่เห็นหรอกมองไปอย่างนั้นแหละ โต๊ะที่หนึ่งร้อยสามสิบเก้าเก้าอี้ที่หนึ่งค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบเก้าเก้าอี้ที่หนึ่งใช่ไหมคะค่ะมาเลยค่ะขึ้นมารับรางวัลบนเวทีพร้อมหางบัตรไปแล้ว
นับหนึ่งครับ
ค่ะขึ้นทางท่านด้านที่ถนัดก็ได้นะคะทางไหนใกล้ขึ้นทางนั้นก็ได้นะคะ
ขอร้องอย่างเดียวครับอย่าโดดขึ้นหน้าเวทีนะครับเพราะเรายังมีสายไฟเยอะนะ
ค่ะไปเอาบัตรเพราะฉะนั้นประกาศผืนที่สองผืนที่หนึ่งคิดว่ามีแล้วอ่ะ
ไปเอาบัตรแป๊บนึง ตามกติกาครับผมจะนับถึงสามครับ
โอ้ยเรามาบ่ท่านดอก ตัวโลกไกล
ครับและผืนที่สองครับที่จะออกในค่ำนี้นะครับ หมายเลขโต๊ะที่ หกสิบห้าครับ โอ้ยวสันพนังอยู่หาสิบหกสิบหกสิบหกบ่ครับ
เพนนางอยู่หกสิบสี่
พนังอยู่หกสิบสี่ หกสิบห้า เก้าอี้ที่สองครับ พื้นที่หนึ่งครับมาแล้ว หมายเลขที่เท่าไหร่นะครับ
ค่ะรับไปแล้วหนึ่งร้อยสามสิบเก้าเก้าอี้ที่หนึ่งตอนนี้อยู่ที่คุณครูนุกูลพื้นที่สอง
หกสิบห้าครับเก้าอี้ที่สอง สงสัยเพิ่นบ่มากินครับเมื่อนี้ ซื้อแล้วบ่มากิน น่าเสียดายนะครับเดี๋ยวเราจะจับใหม่อีกหนึ่งผืนนะครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นมาที่พื้นที่สองยังเป็นผืนที่สองอยู่นะคะโต๊ะที่แปดสิบเก้าค่ะ โต๊ะที่แปดสิบเก้าเก้าอี้ที่สามค่ะ โต๊ะที่แปดสิบเก้าเก้าอี้ที่สามมาไหมคะ มาช่วยมองให้หน่อยค่ะ
ตัวที่เท่าไหร่นะครับ
แปดสิบเก้าเก้าอี้ที่สาม
แปด แปดสิบเก้าเพนเพนยก
ที่โบกมือใช่ไหมคะ
ยกยกโบกมือแล้ว ไม่มีใช่ไหมครับโบกมือนี่คือไม่มี
อ้าว หมายความว่านั่นคือโต๊ะที่แปดสิบเก้าแต่เก้าอี้ที่สามไม่อยู่ใช่ไหมคะ ผ่านผ่านนะคะผ่านนะคะ
ผ่านนะครับ มีอยู่
อ้าวมีอยู่นะคะยืนอยู่หน้าเวทีเหรอคะ
คุณพ่อก็ว่าไปเพิ่นยังไม่กลับเพิ่นยังอยู่หน้าเวทีอยู่ เดี๋ยวเอาหางบัตรมายืนยันเลยครับ
ค่ะต่อไปพื้นที่สามค่ะ
คุณแม่อุ้มลูกมาด้วยก็ได้นะครับ เอาไปหาหางบัตร
กำลังหานะคะอ่าในระหว่างที่หานะคะผืนที่สองเรามาดูผืนที่สามนะคะ เป็นโต๊ะเป๋า
เลขเป๋า
เลขเป๋า
เลขเป๋าคืออะไรผมยังไม่รู้จักเลย
ฉันก็ไม่รู้จักเหมือนกันครูนุกูลโต๊ะที่ยี่สิบสองค่ะเก้าอี้ที่แปดค่ะ
เออพื้นที่ปากดังแสดงว่าอยู่
เพื่อเพื่อไม่ให้เสียเวลา มีใช่ไหมคะ
วิ่งเลยครับแม่วิ่งเลยครับ
ถือหางบัตรมาด้วยนะคะโต๊ะที่ยี่สิบสองเก้าอี้ที่แปดมีและถือหางบัตรมาแล้วเพราะฉะนั้นเราจะประกาศพื้นที่สี่นะคะ พื้นที่สี่ค่ะคุณครูนุกูล
ครับผืนที่สี่ครับ ผืนที่สามรับนะครับ มอบเลยครับเดี๋ยวผมจะกลับประกาศผืนที่สี่ครับ
ค่ะและฝั่งนี้ก็เป็นโต๊ะที่ยี่สิบสองเก้าอี้ที่แปดขอเทียบค่ะ อ่าหยิบดึงดึงเก้าอี้ที่แปดออกมาให้หนูเลยนะคะคุณครูนุกูลประกาศพื้นที่สี่ไปเลยได้
คุณคุณแม่ดึงดึงเก้าอี้ที่แปดมันจะอยู่ด้านหลังครับ
ค่ะ
ถ้าเก้าอี้ที่หนึ่งจะอยู่ด้านหน้า ครับผมถูกต้องนะครับเก้าโต๊ะที่ยี่สิบสองเก้าอี้ที่แปดนะครับ
ค่ะ ค่ะ และนี่อีกหนึ่งผืนนะคะมอบให้กับคุณแม่
และ คุณพ่อคุณแม่ผ้าห่มนะครับผืนสุดท้ายในค่ำคืนนี้นะครับจะออกและยังเหลือลูกอีกหนึ่งผืนนะครับ หมายเลขโต๊ะ หนึ่งร้อยหกครับ บ่ได้ยินเสียงเฮแสดงว่าเพิ่นกลับแล้วเก้าอี้ที่สามครับ มีไหมครับ หนึ่งร้อยหกเก้าอี้ที่สาม โบกมือแสดงว่ากลับแล้วไม่อยู่นะครับ
ค่ะพื้นที่สี่ครั้งที่สองนะคะแบบรวดเร็วเลยแล้วกันโต๊ะที่แปดสิบสี่เก้าอี้ที่สี่ค่ะ
แปดสิบสี่ครับเก้าอี้ที่สี่
เอ่ออยู่ตรงหน้าหน้านี่เองแปดสิบสี่ค่ะเก้าอี้ที่สี่
วิ่งแล้วครับวิ่งแล้วไม่รู้ว่าวิ่งไปไหน
มาแล้วใช่ไหมคะมาแล้วนะคะต่อไปน้องผ้าห่มค่ะผืนสุดท้าย กำลังเดินทางมา
มาแล้วครับสุดหล่อออกสไตล์อินเดียของเรานะครับ โตขึ้นจะไปเป็นดาราฮอลลีวูด
ค่ะ ดึงไว้เฉพาะดึงดึงไว้เฉพาะหางบัตรตัวนั้นนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไว้ลุ้นรางวัลอีกหนึ่งรอบนะครับเรายังมีรางวัลใหญ่อีก
ค่ะต่อไปอีกรางวัลสุดท้ายนะคะขอความอนุเคราะห์ในการจับอีกหนึ่งรางวัลนะคะ ผืนกลางนะคะตัวนี้ไม่เล็กจนเกินไปนะคะ และรางวัลผ้าห่มผืนสุดท้ายค่ะคุณครูนุกูล
โต๊ะที่ เก้าสิบครับ เออเพิ่นยังอยู่อยู่ หรือว่าเก้าสิบเอ็ดบ่หัน เก้าอี้ที่สองครับ
โต๊ะที่เก้าสิบเก้าอี้ที่สองค่ะ
เอาว่างันเฮียอีหยังก่อนครับ
มันไก่โต๊ะเล่าซื่อๆ
โอ้ใกล้โตซื่อๆไม่มีใช่ไหมครับ
ไม่มีใช่ไหมคะ
เก้าสิบมีไหมครับ หนึ่งสองสามไม่มีครับจับใหม่ครับ อันนี้น่าจะมีครับ หรือว่ากลับแล้ว โต๊ะที่หนึ่งร้อยห้าสิบครับ โต๊ะที่หนึ่งร้อยห้าสิบครับ เก้าอี้ที่ห้าครับ ยกมือด้วยครับ นับหนึ่งครับ วิ่งให้ไวที่สุดครับ นับสองครับ กำลังวิ่งนะครับแต่ว่าผมจะนับให้ถึงสามนะครับเพื่อเพื่อว่าผ้าห่มผืนนี้จะเป็นโมฆะนะครับ สองครึ่งครับ สามครับถึงเวทีพอดีครับ
ค่ะและต่อจากรางวัลผ้าห่มนี้นะคะในการแสดงของน้องๆนะคะในลำดับถัดไปเรายังจะจับรางวัลอีกนะคะสองรางวัลแต่ไม่ใช่แค่สองชิ้นนะคะเป็นทั้งหมดห้าชิ้นก็คือหม้อหุงข้าวและกระติกน้ำร้อนนะคะ
ครับผม
แต่ว่าตอนนี้นะคะเรามาชมการแสดงค่ะของน้อง